โอ้ ตายเลย อย่างนี้ ครับ สวัสดีครับ ก็มาวิ่งงานครับ วิ่งงานวันเดียว <coughs> มาวิ่งงานวันแรกครับ ฝนถล่มเลย ฝนก็วิ่งไม่ได้ครับ วันนี้เขาก็เลยจ้างชั่วโมงครับ จ้างชั่วโมงกับเจ้าแคท <laughs> เขาจ้างชั่วโมงนะ อันนี้คืองานจ้างชั่วโมงนะครับผม กับเจ้าแคทแบบ ก็ <laughs> คือ ก็จ้างชั่วโมง ก็ ขุดกันไป คุยกันไป อ้าว <laughs> ทำไมไม่เปิดแอร์ล่ะ ทำไมไม่เปิดแอร์ ก็ตักดินแบบ ตักแบบทำงานชั่วโมงครับ ก็ไปขุดสระแค่นี้ ลอกแค่นี้ ขยายไอ้ หรือว่าอยากจะให้สระเก่าเนาะ มันลึกกว่านี้ อะไรแบบเนี้ย ก็จ้างกันไปครับ แล้วก็ โอเค แล้วก็เหวี่ยงดินมาฝั่งนี้ ไม่จำเป็นต้องจ้างรถใหญ่ครับ รถแค่นี้ก็ทำได้ เนี่ย <laughs> ไม่ต้องถามว่ามีปลาไหลไหม ถ้าเราจะหาก็อาจจะมี แต่เราไม่ได้หา <laughs> <laughs>